สวัสดีที่นี่ อาร์ ซี ใครที่เป็นสาย adventure ผจญภัยห้ามพลาด ครั้งนี้จะพาทุกคนไปปั่นจักรยาน ตามเส้นทางชมธรรมชาติพื้นที่กว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไร่ ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ราชบุรี เริ่มกันจุดแรกกับทางเข้าถนนสุพรรณิกา เพราะเส้นนี้จะพบกับต้นสุพรรณิกาดอกเหลืองสวยริมทาง ให้ feel เหมือนอยู่ญี่ปุ่น ไปต่อกันจุดถัดไปถนนต้นสนสายโรแมนติก ให้ชื่อนี้เพราะหากมาช่วงเย็นๆพลบค่ำจุดนี้จะดูเหมือนอยู่ต่างประเทศเลย เพราะต้นสนไม่ใช่แค่ต้นสน แต่คือต้นสน เพราะต้นเนี่ยมันใหญ่มาก หลังจากชมจุดที่เพลินตา ต่อไปเตรียมพร้อมเข้าป่าผจญภัย ลัดป่าไปยังเนินนับดาว ทางขึ้นถือว่ากำลังเลย กำลังปวดขาเลย เนินนับดาวความสูงอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ เมตร ขึ้นมาแล้วฝั่งซ้ายเราจะเจอกับเขาสน ถ่ายภาพออกมาคือวิวดีมาก และฝั่งขวามองไปจะเห็นตึกอาคารเรียนของมหาวิทยาลัย ถือว่าเป็นจุดที่น่ากางเต็นท์นอนชมดาวหน้าหนาวมาก ระหว่างทางเราจะปั่นจักรยานผ่านบ่อน้ำที่เป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว แปลกดีค่ะ ปั่นกันต่อเริ่มเหนื่อย ขอแวะพักข้างบ่อน้ำ ชมดอกอรพินที่คล้ายดอกลิลลี่ป่า ดอกสีขาวแบบในรูปเลยค่ะ ระหว่างทางพบกับพันธุ์มะม่วง ตอนนี้ยังต้นเล็ก แต่อีกไม่กี่ปีเนี่ยหากต้นใหญ่เราคงได้มาทำรีวิวรักมะม่วงแทนค่ะ <laughs> จากนั้นปั่นรับลมชิวๆ ไปชมสวนไผ่ Bamboo for Life ไผ่ลวกไผ่ซางหม่น ใครพร้อมผจญภัยอยากปั่นจักรยาน ที่นี่เรามีแผนที่เส้นทาง ลุยปั่นด้วยตนเอง หากพร้อมผจญภัยในรั้วมหาวิทยาลัยสีเขียวแห่งนี้ สนใจติดต่อ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด สอง หก ห้า สอง ศูนย์ แวะมาผจญภัยกันเยอะๆนะคะ